สวัสดีครับ สวัสดีพ่อๆ แม่ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีไปยัง FC แดนไกลด้วยนะครับ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะครับนี่ สวัสดียามเช้าเช้า เช้าที่สดใสนะครับนี่ ฟ้าหลังฝน กับท้องฟ้าที่สดใส แจ่มใสนะครับนี่ นี่ครับ พรทิพย์ของเรา เอามาจากบ้านเมื่อเช้านี่ครับนี่ ให้คุณพ่อได้มาเห็นนะครับ ได้มีกำลังใจจะได้ไม่อยู่เหงาๆ นะครับ แล้วก็มาไว้ที่คุณปู่ชุมพลเคยอยู่นะครับนี่ เพื่อจะได้ไม่ห่างหายไปไหนนะครับ ได้แกจะได้ไม่คิดมากนะครับ เราต้องเดินหน้าต่อไปนะครับ ต้องทำงานต่อไป เราต้องเดินหน้านะครับ ต้องเข้มแข็งเข้าไว้นะครับนี่ ต้องต่อสู้อะไรอีกหลายๆ อย่างนะครับ ต้องเป็นกำลังใจ เราต้องรู้ปัญหา คิดแก้ปัญหาให้ได้นะครับ เราต้องคิดหลายๆ อย่าง หลายๆ สิ่ง หลายๆ อย่างที่เราต้องทำ ณ เวลานี้นะครับ ณ ปัจจุบัน เราต้องคิด เราต้องแก้ เราต้องคิดให้เป็น เราต้องแยกแยะให้เป็นนะครับ แยกแยะอะไรควรอะไรไม่ควรนะครับนี่ <coughs> วันนี้ก็ขอให้เป็นวันที่ดีนะครับนี่ วันนี้จะเป็นทางโครงการองค์การคชอาณาจักรนะครับ จับฉลากแทนปู่ชุมพลนะครับ วันนี้จะจับฉลากประมาณ 9 โมงเช้านะครับ 9 โมงเช้า ก็ขอให้เป็นวันดีๆ ดวงใคร แล้วแต่ดวงนะครับ แล้วแต่บุญวาสนา ใครจะได้ช้างเชือกไหนได้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชือกไหน ก็ขอให้ได้ บื้นยังไงนี่ นะครับ แกจะได้คลายเหงานะ บางทีแกมาแกไม่เห็นช้างนะครับ แกจะตื่นแต่เช้า เมื่อวานตอนเย็นแกก็เอาไปผูกให้ที่บ้านครับ เพราะงานของควาญก็เยอะนะครับ ก็เยอะ หลายสิ่งหลายอย่างที่เราต้องทำในแต่ละวันนะครับ เราคิดอะไรหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างมากมายนะครับ บางทีสมองมันก็ตื้อก็ตันนะครับ บางทีคิดจนไม่รู้จะคิดไปยังไงครับ เราก็ปล่อยวาง บางทีเราก็ปล่อยวางครับ เราคิดว่างานวันนี้เราจะทำไปทางไหนดีนะครับ งานแต่ละวันนี้มันยาก มันมีงานหลายๆ เรื่องหลายๆ ราวนะครับ เยอะแยะเลยครับ ในหัวสมอง มันเยอะเกิน แต่เราก็จะแก้ปัญหาไปทีละอย่างนะครับ เราแก้ปัญหาในทางที่เราจะทำไปก่อนครับ ในที่จำเป็นไปก่อนนะครับ ทำไป ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่เป็นกำลังแรงใจให้นะครับ ขอบคุณทุกท่านเลย นี่นะครับ อากาศดีนะครับ นี่อากาศแจ่มใส ท้องฟ้าแจ่มใส ก็ขอเป็นกำลังใจให้ FC ทุกท่านนะครับ FC ทุกท่านที่คอยห่วงคอยใยนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณหมอไอซ์ด้วยนะครับ ได้ข่าวว่าเข้าโรงพยาบาลก็ขอให้หายไวนะครับ พระครูประกำปกปักรักษา อย่าเครียดมากจนเกินไปนะครับนี่ เป็นกำลังใจให้นะครับ คุณหมอไอซ์หายเร็วๆ อย่าคิดอะไรจนเป็นไม่ผลดีต่อสุขภาพนะครับ อย่าเครียดมากจนเกินไป ก็เป็นกำลังใจให้หนูไอซ์หายเร็วๆ นะครับ หมอไอซ์ ไปไหนนี่
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนทำยังไง
ก็สวัสดีค่ะ
วันนี้วันอะไรนี่
วันศุกร์
วันศุกร์บ่วันนี้
ใช่
ใครขับรถให้
เชอมี่
ฮะ
เชอมี่
ใช่บ่ ขับรถดูซ้ายดูขวาดื้อๆ รถไม่รู้เรื่องรู้ราว นี่นะครับ ที่บ้าน นะครับ ใส่ผ้าถุงมาแล้วครับ วันนี้วันศุกร์นะครับนี่ ขับรถดูซ้ายดูขวาเด้อเด้อนะเด้อ ไฟเลี้ยว เปิดหน่อยไฟเลี้ยว ขาตั้ง ขาตั้ง ปอลอ ขาตั้ง ไอ้ป้ามาไปกันเรื่องอะไรได้ป้ามัน แต่ละอยู่อะดิ่งๆ วะ ฮะ ฉันนู่นเอ้ย นู่น นู่นเอ้ย นู่น เมื่อวานเอาพี่ใหญ่มาถึงนะครับนี่ มีท่าทีไม่ยอมนะครับ โดนพี่ใหญ่กับแม่วาดสั่งสอนนะครับ เมื่อวานครับ เมื่อวาน มันต้องยอมกันนะครับ เราต้องรู้ เราต้องรู้กาลเทศะนะครับนี่ คือไม่ยอมนะครับ ก็เลยโดนพี่ใหญ่กับแม่วาดจัดการซะ สั่งสอนบ้างนะครับนี่ คือเขายังไม่ยอมนะครับ เราต้องให้เขารู้นะครับ ให้เขารู้ เราต้องจัดการระบบนะครับ จัดการระเบียบ ให้มีระเบียบวินัย ส่วนพลายโค้กนี้รู้แล้วนะครับ พลายโค้กนี้ เขาจะรู้เองตามธรรมชาติของเขานะครับ เขาจะหันหลังให้แล้วก็ทำเสียงยอมนะครับ เขาจะรู้เอง พลายโค้กนี้อยู่ด้วยกันนานเขาจะรู้นะครับ พลายโค้ก ไอ้หนุ่มก้านยาว นี่เวลาพลายโค้กดูอย่างนี้นะครับ แต่เวลาแห่งานนะครับ นิ่งนะครับ พลายโค้ก เขาจะชอบอันนี้ แต่เวลาที่เราไม่ได้นั่งบนคอนะครับ เวลาพอเราแต่งองค์ทรงเครื่องขึ้นนั่งบนหลังบนคอเขาได้นี่ก็จะนิ่งนะครับ พลายโค้ก จะนิสัยไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ มันอยู่ที่จังหวะ จังหวะครับ จังหวะ คือจังหวะตอนที่เขาเต็มก็ว่าอีกอย่างครับ มันมีจังหวะที่อันตรายก็ช่วงก่อนที่เขาจะตกมันนี่แหละครับ อันตราย เราต้องเข้าออกมาระมัดระวังนะครับ ช้างงา เราต้องรู้นะครับ ประสบการณ์สอนให้เราได้เรียนรู้อะไรหลายๆ อย่างนะครับ ประสบการณ์ ถ้าเราไม่มีประสบการณ์ก็ยากนะครับ แต่ก็ไม่เสมอไปนะครับ ไม่โอกาส มีไม่เสมอไปสำหรับ การดูแลเขานะครับ โอกาสที่เวลาจังหวะนะครับ จังหวะที่เขาจะเล่นงานเรานะครับ มันไม่มีโอกาสที่จะ โอกาสดีเสมอไป แต่ถ้าเราใจไม่รักจริงนะครับ มันไม่อยู่ในสายเลือดนะครับลำบากนะครับลำบากไม่ง่าย ไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับ ไม่ใช่ว่าดูแค่ ในคลิปว่าเหมือนจะง่ายนะครับ แต่ชีวิตจริงนะครับ ยิ่งกว่า ละครนะครับ ชีวิตจริงยิ่งกว่าอะไรอีกนะครับ กับ ที่เราต้องทำนะครับ กับชีวิตจริง ก็ขอขอบคุณทุกๆหน่วยงานนะครับ ที่ขอบคุณทุกๆท่านเลย ขอบคุณไปยัง ชาวบ้าน สุขังทุกๆท่านนะครับ ตำบลตะคุอำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมานะครับนี่ที่ร่วมแรงร่วมใจ ในการส่งพ่อปู่กลับบ้านนะครับ กับเจ้าของ รถแมคโครเจ้าของรถ6ล้อนะครับ ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับ ที่มีน้ำใจนะครับน้ำใจล้นเรือ สุดยอดครับนับถือ น้ำใจทุกๆท่านเลยนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ แต่ตรงหน้างานตรงนั้นคือเราไม่มีเวลาพักนะครับ ตรงที่ตอนนั้น ตอนแรกๆไปถึงนะครับ พี่ใหญ่องค์พ่อปู่เราไม่มีอาการอะไรนะครับ ไม่มีอาการอะไรเลย ลงรถ ถูเนื้อถูตัวตามสบายนะครับ จนเอาเครื่องมาเซ่นไหว้เสร็จ แล้วเราก็ ทานข้าวกันนะครับ เขาถูไปถูมาเขาก็ล้มเฉยๆนะครับ ไม่ใช่ไม่มีอาการบ่งบอกนะครับ เวลาช้างใหญ่ล้มนะครับ อันตรายนะครับ เวลาเขาล้มเขาไม่ได้บ่งบอกอะไรนะครับ เขาเป็นสัตว์ใหญ่จริงนะครับ แต่เวลาเขาอ่อนแอแป๊บเดียวนะครับ เราบ่งบอกไม่ได้นะครับ แค่มองภายนอกว่าแข็งแรงนะครับ แต่เวลาเขาเป็นแป๊บเดียวนะครับ ช้างตัวใหญ่ ไม่ว่าจะโชคดีเสมอไปนะครับ เราไม่รู้หรอกครับ ตัวใหญ่ๆ เขาก็มีอาการปกตินะครับ แต่เวลาเขาเป็นแป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียว ทุกๆท่านก็ทำความสุดสามารถแล้วนะครับ ธรรมดาสัตว์โลก ย่อมเป็นไปตามกรรม ที่เหลืออยู่ก็ต้องสู้ๆต่อไปนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ FC ทุกท่าน มันเป็นธรรมดาเราก็จะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะครับนี่กับที่เหลืออยู่ ก็จะคอยช่วยเหลือช้างที่มีปัญหาทุกๆเชือกนะครับ ที่มีปัญหาถ้ามีโอกาสนะครับนี่ จิตใจยังเข้มแข็งและเป็น จิตสาธารณะเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในสายเลือดนะครับเนี่ย การทำงานแล้วไม่ต้องมีอะไรมากนะครับอยู่ที่จิตใจเรา อยู่ที่คุณธรรมจริยธรรมนะครับนี่ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับขอให้พระครูประกำปกปักรักษาบารมีคชสาร คุ้มครอง FC ทุกท่านนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ขอสมหวังดังปรารถนานะครับ บุญบารมีเกื้อหนุน หนุนนำให้ครอบครัว FC ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ นุ่นเอ้ยสวัสดีสวยเร็วขนุน ขนุนมงคล เสียงมาเร็ววันนี้ เสียงอู อนุนเอ้ยนั่นเห็นไหม อู อนุนเอ้ย อนุนเอ้ย อูนี่นะครับอยากจะเล่นนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีเวลาเล่นนะครับ งานเพราะงานยัง สะสางยังไม่หมดนะครับนี่ อนุนเอ้ยนี่นะครับถ้าจังหวะนี้เอาไว้ ที่ เขาว่าเลยอวัยวะเพศออกนะครับเขาจะยอมรับนะครับเขาจะกลัว เขาจะยอมรับเรานะครับ เขาจะยอมรับเรา ตอนนี้คือเข้าได้นะครับ แล้วก็ดูสายตาเขาครับ สายตาเขาด้วย ดูตรงนี้นะครับที่เขายอมรับเขาจะออกมานะครับยอมรับควาน เราจะรู้นะครับถ้าเขาไม่ออกมานี้จงพึงระวังนะครับไม่ปลอดภัยนะครับ สำหรับช้างใหม่ โน่นเอ้ยโน่น ดูสายตาเขา ดูสายตาเขาว่าขึงขังหรือเปล่าครับ สองอย่างนะครับที่เราจะดู ถ้าเขาออกมานั้นคือโอเคครับเขายอมรับให้เราเข้าอยู่เราก็ต้องมองนะครับไม่ใช่ว่าเขาสุ่มสี่สุ่มห้านะครับนี่ ไปแล้วนุนวันนี้โชคดี นุนเอ้ย อู้อนุนเอ้ย อนุน อนุนเอ้ย ไม่วาดไม่ยอมนะไม่วาดอู้ ไม่วาดยังสงบพลายโคกได้แล้วนะครับยังขนุนนี่ต้องให้สั่งสอน ต้องให้ไม่วาดสั่งสอนใช่ไหม อนุนเอ้ยไม่เล่นแล้วพอแค่นี้แหละเดี๋ยวไปทำงานก่อนเดี๋ยวสาย เดี๋ยว9 โมงไม่ทัน พอเป็นวันดีนะขนุนนะ นุนเอ้ย ไม่มีเวลาเล่นไปแล้ว สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ แม่วาดไม่ยอมนะครับแม่วาดหูตั้งไปนะครับ แม่วาดของเรา แม่วาดว่าพายโค้กยังสยบมาแล้ว นับภาษาอะไรกับขนุน สวัสดีครับ